สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน มื้อนี้ยายากับพาเข้าครัวอีกเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายาสิพาแกงไตปลาแห้งเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งวัตถุดิบนำกันเลยจ้า ว่าเฮามีหยังแหน่เนาะจ้า มีหัวหอมเนาะจ้า ตะไคร้หั่นซอย แล้วก็น้ำมะขามเปียกเนาะจ้า ก็กระเทียมจ้า ก็มีข่า ข่าก็เป็นข่าแห้งเนาะจ้าเนาะ แล้วก็พริกสดพริกแห้งจ้า กะปิ ผิวมะกรูดเนาะจ้า แล้วก็พริกไทยดำจ้า ขมิ้นเนาะจ้า น้ำปลา น้ำตาลจ้า เกลือ ผงชูรสจ้าเพื่อนๆ เครื่องเฮาได้ครบแล้ว มาลงมือตำนำกันเลยจ้า เทส่วนผสมทุกอย่างลงในครกตำเนาะจ้าเนาะ ตะไคร้ลงไปเนาะจ้า อันนี้ข่าก็เป็นข่าแห้งจ้าเพื่อนๆ ข่าแห้งข่าผงเนาะจ้าเนาะ ข่าผงยังบ่หลายเนาะจ้า ยายาก็เลยเอาข่าแห้งใส่นำเนาะจ้า ก็มีพริกสดพริกแห้งเนาะจ้า มื้อนี้ตำเครื่องแกงเองเนาะจ้าเนาะ ทำแบบง่ายๆเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นขมิ้นจ้า กระเทียมจ้า ผิวมะกรูดเนาะจ้า พริกไทยจ้า ไผมักรสจัดจ้านก็จัดไปเนาะจ้า พริกไทย ใส่พริกไทยใส่พริกเนาะจ้าเนาะ กะปิจ้า ทุกอย่างครบครบแล้วตำเลยจ้า ตำกะละเอียดตามใจชอบเนาะจ้าเนาะ หอมจ้าเพื่อนๆหอมเฮาไว้ถ้าใส่ทีหลังเนาะจ้า เพราะว่าเขาเจ้าเป็นน้ำเนาะจ้าเนาะ ตำให้ทุกอย่างละเอียดก่อนเนาะจ้า จั่งค่อยเอาหอมลงตำแป๊บเดียวเนาะจ้าเนาะ ถ้าเราตำพร้อมกันแสบตาจ้าเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า พริกแกงของเราก็พร้อมแล้วจ้า ปลาเฮาก็สุกแล้วจ้าเพื่อนๆ ยายาเอาปลาเข้าอบเนาะจ้าเนาะ ได้ปลาทูปลาทูสองตัวจ้าเพื่อนๆ เฮามาไปแยกก้างออกเนาะจ้า แยกก้างแยกเนื้อออกจ้า ปลาทูก็พร้อมแล้วจ้าเพื่อนๆ เรียบร้อยเนาะจ้า เฮามาต้มน้ำไตปลากันเลยจ้า อันนี้ก็น้ำไตปลาขวดเนาะจ้าเนาะ บ่ใส่เบิดจ้าเพื่อนๆ อากาศหนาวเขาเจ้าจะจับเป็นก้อนเนาะจ้าเนาะ อากาศเย็นอากาศหนาวจ้า ใส่เครื่องหนึ่งพอเนาะจ้า ใส่เบิดสิเค็มเกินจ้าเพื่อนๆ ต้มน้ำไตปลาเนาะจ้า ต้มแล้วแล้วเราก็มากรองเอาจ้าเพื่อนๆ กรองเอาเศษเอาก้างออกเนาะจ้าเนาะ น้ำร้อนได้ที่แล้วก็เอาพริกแกงลงเลยจ้า คนจ้า คน คนพริกแกงให้เขาเจ้าแตกเนาะจ้าเนาะ เรามาปรุงเครื่องกันต่อเลยจ้า ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเนาะจ้า ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำปลาจ้า ตามด้วยเนื้อปลาค่ะ ย่านฟงใส่เจ้าของจ้าเพื่อนๆ ฟังๆเบิ่งย่อๆไว้จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมันสิกระเด็นใส่เจ้าของจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะจ้า ให้เนื้อปลาเฮาเข้าน้ำแกงเนาะจ้า ก็สิต้มไปก็สิคั่วไปจนน้ำเขาเจ้างวดน้ำเขาเจ้าบกเนาะจ้าเนาะ ตามใจชอบเด้อจ้าเพื่อนๆ มักแห้งส่ำใดเนาะจ้าเนาะ น้ำไตปลา ไตปลาแห้งเนาะจ้า แกงไตปลาแห้งเพิ่นว่า แต่กี้เฮ็ดบ่เป็นมีแต่ซื้อเพิ่นเนาะจ้าเนาะ น้ำก็แห้งได้ที่แล้วจ้า ไตปลาเราก็สุกแล้วเนาะจ้าเนาะ พร้อมเสิร์ฟจ้า มื้อนี้เราก็สิกินกับแตงกับมะเขือเนาะจ้า ยายาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า ที่แวะมาชมคลิปชมวิดีโอให้เนาะจ้าเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบจ้า ยายาขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า ค่อยพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า สวัสดีจ้า